ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันอาทิตย์ วันที่หก เดือนที่แปด ในหัวข้อเรื่อง ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยพระคำ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเอ็ด มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้ แต่ท่านทั้งหลายได้รับการล้างชำระแล้ว ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้ว โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรา พี่น้องคะ ในข้อที่สิบเอ็ดของหนึ่งโครินธ์บทที่หก อัครทูตเปาโลได้กล่าวถ้อยแถลงที่โดดเด่นเพื่อสร้างสถานะปัจจุบันของคริสเตียนโครินธ์ โดยเน้นว่าพวกเขาได้รับการชำระล้าง ชำระให้บริสุทธิ์ และทำให้เป็นผู้ชอบธรรม ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ และโดยพระวิญญาณของพระเจ้าของเรา ช่างลึกซึ้งจริงๆ จงสังเกตการสื่อสารของพระวิญญาณผ่านทางเปาโล เขาไม่ได้กล่าวว่า พวกท่านบางคนเป็นเช่นนี้ แต่เขากล่าวว่าและพวกท่านบางคนเคยเป็นเช่นนี้ ซึ่งหมายถึงลักษณะนิสัยที่ไม่ชอบธรรม ที่กล่าวไว้ในข้อที่เก้าและข้อที่สิบ แต่พระวิญญาณทรงล้างพวกเขาอย่างไร ผ่านทางพระคำ พี่น้องคะ ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สาม พระเยซูเจ้าตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า พวกท่านได้รับการชำระให้สะอาดแล้ว ด้วยถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่าน พระองค์ทรงชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยพระคำของพระองค์ ขณะที่พระองค์ตรัสถ้อยคำเกี่ยวกับการชำระให้บริสุทธิ์และความชอบธรรมแก่พวกเขา ขณะที่พวกเขาฟัง พวกเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ สาธุการแด่พระเจ้า สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นในวันนี้ เมื่อเราแบ่งปันพระคำของพระเจ้า ขณะที่ผู้คนฟัง หัวใจของพวกเขาก็ถูกชำระให้บริสุทธิ์จากความอาธรรมทั้งหมด พี่น้องคะ หลายคนเป็นพยานว่า ขณะที่พวกเขาฟังเราแบ่งปันพระคำของพระเจ้า หรือขณะที่พวกเขาใคร่ครวญพระคัมภีร์ ทันใดนั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาได้รับการย้ายที่ในวิญญาณ พวกเขารู้สึกปิติยินดีในความสุข และความรักของพระองค์ พระคำได้กำจัดทุกสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ไม่น่าพอใจ หรือไม่สะอาดออกไป ช่างวิเศษเหลือเกิน เราถูกทำให้บริสุทธิ์โดยพระคำ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระคำขจัดสิ่งที่ไม่ดี ไม่เป็นที่พอใจ หรือไม่สะอาดออกจากข้าพระองค์ พระคำลบล้างความเจ็บป่วย ความยากจน ความบาป และการงานแห่งความมืดทั้งหมด ออกจากชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ และทำให้เป็นผู้ชอบธรรม ในพระนามของพระเยซูเจ้า และโดยพระวิญญาณของพระเจ้าของเรา ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อเราฟังพระคำของพระเจ้านั้น และเมื่อพระคำของพระองค์เข้าไปในวิญญาณของเรา พระคำของพระเจ้าก็จะกำจัดทุกสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ไม่น่าพอใจ หรือไม่สะอาดออกไปจากชีวิตของเราค่ะ และพระคำของพระเจ้านั้นยังจะทำให้เรานั้นกลายเป็นผู้บริสุทธิ์โดยพระคำของพระองค์ ทำให้เป็นผู้ชอบธรรมในพระนามของพระเยซูเจ้า และโดยพระวิญญาณพระเจ้าของเราค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์